สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราอยู่กับช่อง IttimonTV กันโอ๊ย IttimonTV กัน วันนี้ วันนี้เราจะมาเล่น Blade Ball EP เก้าใช่ไหมนั่นแหละเบดเบด Blade Ball EP เก้านั่นแหละ Blade Ball EP เก้าใช่ไหมอ่าคนนี้คือใคร I am Blade Ball EP เก้ามา Blade Ball EP เก้านี่ตอนนี้มีเทศกาล winter แล้วเราได้ ability มาใหม่ชื่อว่า Wind Cloak Wind Cloak คือการวิ่งเร็วอะเปลี่ยนใจและไม่ไม่อยากซื้อฟรี เออฮะทำทำไมคนนี้เขาฮะทำไมคนนี้เขาลอยได้เฮ้ย เฮ้ย มาสิ แตก มาใครก็มา โอ๊ย ตี โอ้เอาอะไรเนี่ย อุ้ยมองไม่เห็น คือคือคือด้วยคำอ่าอ่าด้วยด้วยด้วยความที่แมปมันเป็นสีขาว ลูกบอลก็เป็นสีขาวมันมันมองไม่ค่อยเห็นลูก ใช่ มันมองไม่ค่อยเห็นลูก เอามีกี่คนเนี่ย หนีก่อน double demo double มาดูว่าเราจะชนะอุ้ยมีคนแอบด้วย โอ้มีคนแอบด้วย อ่า คือเวลาเราแอบมันจะแบบมองไม่เห็นนะ มันจะแบบมองไม่เห็น ใช่ นี่ทำไม Genius จินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Genius ชนะชนะว้าวว้าวว้าววิชา เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮะแฮกแฮกแน่เลยแฮกแน่โอ้โห map สวรรค์ map สวรรค์อีกแล้ว จะแฮกก็แฮกไปเถอะ หายไปไหนกันแล้วอ่ะ โอเค โอเคนะ ตอนนี้เรามีคนแฮกในเซิร์ฟด้วย ว้าว ว้าว มีคนแฮกในเซิร์ฟโว้ อะไรก็ไม่รู้อ่ะ โอ้ย เอา งงไปหมดแล้ว คนแฮกไปไหนแฮก แฮกหายไปหมดแล้ว โอ้ย คนไหนคือแฮกเนี่ย คือ คือเมื่อกี้เขากระโดด คือเมื่อกี้เขากระโดดแล้วเขาหายไปเลยอะ อะไรของเขาเนี่ย คนแฮกเขามีระบบแบบ มีระบบแบบเยอะๆอะ มีระบบเยอะ ใช่ ขนาด อ่า ขนาดแฮกปะทะแอดมินแฮกยังชนะเลย แต่แฮกปะทะคนสร้าง Roblox มันก็จะ เขาแฮกก็จะแพ้จุบ ผ่านมาปี สองพันยี่สิบสาม โล Roblox ผ่านไปอย่างนี้หรอ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันวง loop มันวง loop มันมันวน loop เดี๋ยว เดี๋ยว แป๊บ แป๊บ ทำไมมันวน loop อุ้ย เดี๋ยวจะตายละ อุ้ย เอา อ้าว อะไรอะ เราบล็อก ability force ง่ายๆ ไม่รู้จะตายหรือเปล่าอะ เออ เออ โอ้ย ability ในเนี่ย อุ้ย ไททันเบด สมมติ ability เดี๋ยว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  ability เลยนะที่เพื่อนใช้ ฮะ ability เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดู เดี๋ยวค่อยดู โอ้โห แบบนี้อีกแล้วมองไม่เห็นลูกบอลจบ เนี่ยเนี่ยมัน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 อ่า อ่าอ่ามันไล่ตา อะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอ้ เอ้า วนลูปอีกแล้ว ไม่รู้เป็นไรชอบวนลูป อืม อ่าอ่าอ่าคือปกติ Roblox มัน อ่า ตอนปีเก่าๆ คือมัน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 แปลกๆ เดี๋ยวนี้ Roblox พัฒนา ประมาณล้านปี ไม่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  Roblox beta ไม่ใช่หรอก แล้วไม่มันเร็วจังเนี่ย โอ้ วน loop อีกวนวนวน เฮ้ย ได้ไงอ่ะ ได้ไง มีแต่ ability แปลกๆ ทั้งนั้น คือ ability ใหม่มาคือ Titan Base ability ใหม่คือ คือ Titan Base นะ อุ๊ย เอาเอา ยึดที่ ยึดที่ เปลี่ยนตำแหน่งละ เปลี่ยน เปลี่ยนตำแหน่ง เปลี่ยนตำแหน่ง อ่า Titan Base อ่า Titan Base ไม่รู้มันเป็นยังไงนะ ไม่รู้แหละมันเป็นไง ทำไมมันวนลูป เดี๋ยว ไปหาคนอื่นบ้างสิ อีกแล้วอ่ะ อีกแล้วอ่ะ มาดูเขาหนึ่งวีหนึ่ง อ่าดูขี้มี ไม่ไม่ไม่สามวีหนึ่งสิ เอ้ยสี่วีหนึ่งเลย สามวีหนึ่งนั่นแหละ อ่ะมาดูสามวีหนึ่ง สองวีหนึ่ง อ่าดูขี้มีดูขี้มีเดินในลาโบเวนาสบุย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  อ้าวหนึ่งวีหนึ่งเรียบ ลาโดคีมีโดคีมี ยืนนี่นาโบเวนาสบุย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  Sleep back, I wanna say sleep back, oh, I'm I'm always sleep back, always sleep. อาร์เซลชนะ จำได้ว่าอาร์เซลเขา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 ฆ่าเราใช่ไหม เออ มาดู ability Titan Base แป๊บนึงขอ เอ เอฟ เค แป๊บนึง Ability Pulse เหรอ ไม่ใช่ แล้ว ability อะไรอ่ะ ฮะ เดี๋ยว เรามีอะไร เรามี ability อย่างนั้นด้วยเหรอ เดี๋ยวเรามาดู dash วันนี้เราจะมา เปลี่ยน challenge อีกแล้ว วันนี้วันนี้มันเปลี่ยน challenge กลางกลางคลิป วันนี้เราจะมา มาอ่านแต่ ability คำแนะนำของแต่ละ ability ability dash Swiftly dash toward your character movement direction. Super jump Swiftly jump extraordinary high. Platform Create a platform out of the earth to stand on high in the sky. Ability is visibility. The visibility during stand off go invisible invisible for a direction, making it so the ball is unable to target you. Thunder Dash Teleport and the speed of thunder toward your character movement di- direction with a short cooldown. Wind Cloak manifests on aura of wind to increase speed and jump boost for a long time. Swap after a very short wind up swap has passes with another player. Force field waking during stand of meteors meteors อะไรก็ไม่รู้ อ่ะ Force field which automatically deflect the ball of its direction. Ability Raptor Unleash a ferocious upward slash which gives significantly more curve influence เดี๋ยว influence and power to the ball only only a review Quad jump Quad jump Passive get four jump increase of the regular two. Ability Blink allow you to teleport three times before cooldown. Shadow Step move so fast for a few seconds that shadow like after I make follow you your character. Ability Freeze freeze the ball until it is parried or unit or until five seconds pass. Reaper passive get faster and speed the ball up more on hit every time you kill another player in a match, stacking up to five. Ability lacking deflection prepare a much a much stronger deflection which increase the ball speed a lot. They slash the power on a thousand sun at your fingertips. Ability Telekinesis stop the ball is it track and change its target, increasing in the ball the ball speed as well. Ability Pull force the ball to target you. Titan Blade summon a massive character source source which get grant you a massive parry hitbox and faster ball ball launching. Ability Pull re- release a pull which disable using ability for a short time. Ability Phantom hunt a target player, teleporting behind them and slowing them down. Ability Page Bypass Raise out of reality and move at god speed for a few seconds before being reactional to reality. Ability Force release three consecutive shockwave which launch nearby nearby player away. Ability Waypoint has a source marker market marker on the ground. You can then reuse the ability to teleport to the source marker. Ability Infinity Matches an aura that lock the ball in place if it hit you during the mode. โอเคนะ โอเค วันนี้เรามาอ่านเปลี่ยน challenge วันนี้เรามาอ่าน อ่าเขาเรียกว่าอะไร อ่านคำแนะนำของ ability แต่ ability ทั้งหมดเลยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ด้วย บ๊ายบาย